Hello everyone, you are with me Tisha Tisha สวัสดีนะคะทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่กับครูทิชานะคะ แล้วก็น้องจัสมิน Hello Jasmine Hello Jasmine สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
จัสมินค่ะ วันนี้เราจะมาเรียน IELTS กันต่อนะคะ เป็นเทคนิคเกี่ยวกับการฟัง ทำยังไงให้เราได้ band เจ็ด up นะคะ โดยใช้เทคนิค critical thinking แปลว่าอะไรคะ critical thinking แปลว่าการคิด
วิเคราะห์
เก่งมากนะคะเจมินพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
โอเค พูดสิลุย
เลย
<laughs> เชิญค่ะทุกคนค่ะ ไปต่อกันเลยค่ะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็จะมาถึงการทำแบบฝึกหัดของเราแล้วก็คือทำแนวข้อสอบนั่นเอง ลักษณะของอันนี้นะคะ จะเป็นให้เราเติมคำลงไปในช่องว่าง เพราะฉะนั้นเราจะใช้หลักการ critical thinking ดูรูปประโยค ทุกคนคะดูที่นี่นะคะเฮ้ write no more than two words สำคัญมากเลยนะ เราต้องอ่านโจทย์สองรอบ ถ้าเขาบอก no more than two words ห้ามใส่เกินสองคำ แต่เราไปใส่สามก็คือไม่ได้ อ่ะ คราวนี้ดูที่นี่ค่ะ เรื่องนี้จะต่อจากคลิปที่แล้วก็คือ Manham Port Manham ใช่ไหมแจ๊สจำได้ใช่ไหมคะ Tourist attractions ก็คือเหมือน tourist แปลว่าอะไรคะจัสมิน
นักท่องเที่ยว
attractions ก็คือที่ดึงดูดก็พูดง่ายๆก็คืออันนี้จะพูดถึงสถานที่ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยว โอเค อันแรก place คือสถานที่มีสถานที่ต่างๆก็คือ copper mine อันนี้นะคะ copper ว่าทองแดง mine ให้อาจารย์ทิชาเดา mine มาจาก um, mining ที่แปลว่าเหมืองแร่ก็คือเหมืองทองแดง และสักก็น่าจะเป็นถ้ำเข้าไป feature คำนี้นะ เอาอยู่แล้วเรื่องนี้เขาต้องพูดถึงลักษณะกับ activities features กับ activities ของถ้ำปึ๊บคำนี้ ลักษณะ feature feature F E A T U R E feature แปลว่าลักษณะ ส่วนขนนกเห็นนะ ลักษณะ ส่วนขนนก เมื่อกี้ขนนกเราสะกดยังไงคะ F E A เห็นไหมเขียนตัวแรกเหมือนกันเลย F E A แต่ว่าตัวข้างหลังเขียนต่างกัน T H E R feather แปลว่าขนนก ที่เนี้ย Specially adapt ก็คือมีการเหมือนปรับเปลี่ยนอย่างพิเศษปรับเปลี่ยนอะไร miners จุดๆๆอะไรของการของการ miner เพื่อที่จะสิ่งนี้ที่มันจะแบบ take visitors take เป็น verb ใช่ไหมคือนำพา visitor นักท่องเที่ยวเข้าไปใน mountain หนูจะได้ยินคำว่าอะไร ใบ้ให้ว่า ถ้ามี s หรือไม่มี s ต้องฟังดีๆนะ เพราะว่าถ้าเราลืมใส่ s ข้อนี้ก็จะไม่ได้คะแนน Advice คำแนะนำ The mine is dot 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 and enclosed enclosed นี่คือปิด แล้วก็ unsuitable ไม่เหมาะสมกับ children เด็กและ animals โอเค Good. Jasmine ค่ะ can you read next one, please? Village school.
Village school, classrooms and a special exhibition
Of dot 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 exhibition คือนิทรรศการการแสดง
of
Just one more time, can you read this one again, please? Classroom.
Classrooms and special exhibition of
Yes, exhibition คือนิทรรศการมันจะลิงก์กับคำว่าอะไร เดี๋ยวเราไปดูนะคะ Next one, nineteen is recommended.
Recommend. Recommend.
Recommended ก็คืออันนี้เป็น passive voice ถูกป่ะจำ passive voice ได้เปล่า verb to be บวก verb ช่องสาม มี write down verb to be ก็คือ is หรือ am หรือ are แล้วก็ plus verb สามหรือว่า past participle แต่ว่าเนื่องจากว่าเราคน Thai เก่งมากยิ่งกว่าฝรั่งนะคะ เราก็จะไม่เรียก present simple past past participle เราเรียก verb หนึ่ง verb สอง verb สามเป็นเรือเก่าอะค่ะ เป็น old sailing ship. The ship's wheel ล้อของ the ship wheels was lost but has now been restored. แต่ recommend advice, children shouldn't use the เด็กๆไม่ควรที่จะใช้อะไร โอเค พร้อมแล้วนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ อย่างแรกทุกอย่างมันจะมี benchmark ก็คือจะบอกว่าถึงจุดไหนแล้ว ถ้าเขาพูดถึงแหล่งท่องเที่ยว การท่องเที่ยวเราต้องรู้เลยว่า เขาเริ่มพูดถึง tourist attractions แล้วคือการดึงดูดนักท่องเที่ยวมา
Here are just a few highlights. We suggest you start with the visit to the copper mine.
Copper mine.
Travel on converted mining trains.
Travel on converted mining trains เขียนค่ะ เขียนตรงไหนดีเนี่ยที่เต็มไปหมดแล้ว อ่ะ แทรกเขียนตรงนี้แล้วกัน โอเค Travel ทุกคนเขียนตาม travel คือท่องเที่ยว on converted C O N V E R T E D converted อะไร converted mining train T R A I N S เมื่อกี้มี S หรือเปล่า เมื่อกี้เขาพูดมี S ไหมคะ ฟังอีกทีแล้วมี S หรือไม่มี S
Do and see on your visit today. Here are just a few highlights. We suggest you start with the visit to the copper mine. Travel on converted mining trains and journey
Trains มี S ค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบ you จะต้องคือดูดีๆค่ะ adapt เนี่ยมันลิงก์กับคำว่า convert converted คือ adapted เพราะว่านี่ดูคำนี้ เพราะว่า adapt แปลว่าปรับเปลี่ยนใช่ไหมคะ convert ก็คือเขาเหมือนมีการเปลี่ยนแปลงออกมา มีการเปลี่ยนแปลงของ mining trains เห็นป่ะมันจะมีการใช้หลัก critical thinking พวกเนี้ยคือเราสามารถทำได้ด้วยใช้หลักการคิดวิเคราะห์ critical thinking อย่าลืมนะคะ นี่คือหัวใจหลักอันหนึ่งเลยของการทำข้อสอบ IELTS converted ก็คือลิงก์กับคำว่า adapt adapt อะไร adapt adapt um, mining trains trains มี S อ่าแต่มันแต่ถ้าเกิดอยู่สะกด train ผิดอันนี้ก็ต้องเศร้าไปนะคะ T R A I N S ค่ะ มี S ด้วยนะ trains แต่ว่ามีหลายคนสะกด T R I A N อย่าลืมนะ T R A I N S ถูก ไม่ใช่ T R I A N นะคะ โอเค next one Jasmine ทำถูกค่ะ ฟังต่อค่ะ ข้อ สิบเจ็ด Jasmine ถูกแล้ว
into the depths of the mountain along seams once worked by hundreds of miners. Watch out especially for the great pumping machines which rid the mine of water.
อันนี้ก็คือแบบอธิบาย
But please be warned that
Please be warned ลิงก์กับ advice ก็คือเตือนไว้แล้วนะคะว่าเตือนนะว่าอะไร
like all mines, ours is very dark and closed in.
มัน very dark and closed in C L O S E D เพราะฉะนั้นยูก็จะต้องเติมคำว่า dark ลงไปค่ะ ตรงนี้เลย ส่วนคำว่า enclosed เนี่ย มันก็ลิงก์กับคำว่า close ตรงนี้อยู่แล้วปึ๊บเห็นไหมคะ so your answer number seventeen ถูกต้อง Jasmine ทำถูก The mine is dark แล้วก็เขายังมีข้อมูลเพิ่มเติมให้เราอีกนะ ลองฟังต่ออีกนิดนึง
And we do say that children under five, and also dogs, should not be taken into the mine.
แล้วเขาก็บอกว่า children under five and dogs should not be taken into the mine โอเคก็คือเด็กที่อายุต่ำกว่า ห้า ขวบ แล้วก็หมาเนี่ยไม่ควรที่จะเอาเข้ามาใน mine เพราะฉะนั้นมันก็คือ Unsuitable ถูกปะแต่อันนี้ก็คือไม่ได้เป็นคำตอบของเรา แต่เพิ่มข้อมูลให้เฉยๆเขาพูดว่า children under five เด็กที่อายุต่ำกว่า ห้า ขวบ and dog shouldn't take to the mine ก็คือไม่เหมาะสมที่จะเอาเข้ามา should shouldn't take มันก็จะลิงก์กับคำว่า unsuitable Jasmine, you want me write down all of them for you? จะไม่ไม่ไม่ต้องเขียน Next one ค่ะทุกคนเราจะลองทำพยายามทำ สิบแปด สิบเก้า ตรงที่เขาพูดถึง village school. Let's go.
The next recommended visit is to the village school.
Next one, village school benchmark is here already ค่ะ Let's go.
While looking round the classrooms, take a special look at our display of games, which is
ง่ายมากคำตอบออกมาแล้ว Display of
A.
games ถูกต้อง display ที่แปลว่าจัดการแสดง มี display ใช่ไหมคะจัสมินเหมือนเวลาเราจัดนิทรรศการก็จะมี display display of games พูดง่ายๆก็คือเราลิงก์คำว่า display of games เนี่ย display ลิงก์กับ exhibition เห็นไหมตัวแดงๆที่ชี้นี้เราก็เราก็เลยต้องเติมคำว่า games เข้าไปค่ะ Jasmine หนูเข้าใจใช่ไหมคะ display ลิงก์อยู่กับ exhibition, so this one we ใส่คำว่า games ลงไป โอเค make sense? สอบ IELTS <coughs> Next one ค่ะ advice เขา recommend อะไร
the largest in the world. And it's recommended that you time your visit to coincide with a guided tour.
Coincide with the guided tour. Your time, you time your visit to coincide. Coincide แปลว่าให้เวลามันแบบเหมาะสม ให้เวลามันแบบโคกัน coincide with the guided tour งานจะเขียนคำที่เมื่อกี้เราได้ยินไว้ตรงนี้นะคะปึ๊บโอเค โอเคค่ะ จะเขียนคำลงไปในนี้นะคะ You time your visit Jazz ไหวไหมคะ Your time your visit to coincide เอ้ย coincide coincide แปลว่าอะไร นะคะ coincide แปลว่าในแบบ เราต้องจัดเวลาให้เหมือนแบบว่าเป็นเวลาเดียวกัน เป็นเวลาเดียวกันกับ with a guided tour แต่อันนี้เป็นแบบ with with a อะไร with a เขามี a ให้แล้ว เห็นไหม เราก็เติมแค่ว่า guided guide ที่แปลทัวร์ไกด์สะกดยังไงคะ G U I
ดี ดี
D บ้าแต่เขาใช้คำว่า guided เพราะว่ามันเป็นทัวร์ที่แบบเหมือนมีไกด์นำทาง มีคนนำทาง มันก็เลยเป็น guided tour แต่หลายคนลืมเติม ed ข้อนี้เขาก็จะผิดไป บางคนใส่แต่คำว่า guide ไม่ถูกนะคะ ต้องเป็น guided tour คำนี้ค่ะ เขียนอย่างนี้เป๊ะๆเลยนะคะ ใส่ลงไปในข้อนี้ค่ะ ข้อเก้า สิบเก้า Next one ค่ะ Jess, are you ready? Can we go next?
This will give you the opportunity to ask lots of questions. Near the school is the beautiful old sailing ketch called the George. You're welcome to board the boat and look round the cabins. Look out for the ship's wheel, which was missing until only five years ago
Missing.
when it was dredged out of the silt by a local fisherman. We have no idea how it got there, but it's been polished and proudly restored to its original place on the boat. Please take care going down the ladders if you wish to visit the lower deck. We don't
Can you hear something about ladder?
place on the boat. Please take care going down the ladders.
Take care going down the ladder. โอเค เขียนค่ะ เวลาไปสอบไม่ต้องเขียนอย่างนี้นะคะ เพราะว่าอันนี้คือการสอน ครูก็เลย ครูดิชาก็เลยเขียนอย่างละเอียดให้ แต่เวลาไปสอบจริงๆ หาคำเราเติมเลย แต่อันนี้คือสอนหลักการใช้ critical thinking เลยเขียนให้ เวลาไปสอบไม่ต้องเขียนขนาดนี้นะ โอเค taking um take care going down the ladders ladder ก็คือ แปลว่าอะไรคะ
บันได
ถูก เป็นบันไดแบบไหนอะสะกด ladder สิ L A
ดี ดี อี
ใช่ แต่ในเนี้ยเขาอนุโลมให้อยู่จะเติม s หรือไม่เติม s ก็ได้ ได้ทั้งสองแบบ เฉพาะข้อนี้นะ อันนี้คือเฉลยในแบบของอ่าข้อสอบ ไอเอล โอเค ladders L A D D E R แต่ยูจะเติม s หรือไม่เติม s ก็ได้ให้ถูกทั้งสองแบบ แล้วเขาก็ยังเพิ่มข้อมูลให้อีกว่า ฟังค่ะ
If you wish to visit the lower deck, we don't recommend you allow young children to use them.
เห็นป่ะเขาบอกว่า don't recommend young children to use them.
Recommend Jasmine spell recommend นะคะ R E C O M
M E N D.
Recommend เราไม่แนะนำให้คุณเนี่ย allow young children to use พูดง่ายก็คือไม่แนะนำให้เด็กใช้ค่ะ young children to use เราก็ไปต่อเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ถ้ายังไงก็ตาม ถ้าทุกคนอยากจะ follow อาจารย์ทิชานะคะ ก็สามารถติดตามได้นี่เลยค่ะ ทั้ง subscribe YouTube follow Facebook Instagram Tisha Demy นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย